ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเราได้ทำการรวมเซิร์ฟฮะทุกคนนะ นี่ฮะทุกคนแชทโลกก็นี่ฮะทุกคน ผมก็ได้ทำความรู้จักกับเซิร์ฟอื่นแล้วฮะทุกคนนะ แต่ตอนนี้เนี่ยที่สำคัญที่สุดคืออันดับผมมันตกมาฮะทุกคนนะ ดูดิ ดูร้อยเก้าสิบสามเนี่ยจากหนึ่งร้อยห้าสิบห้าโอ้โหตกมาโคตรเยอะอะ ผมก็ได้ถามเขาไปนะฮะทุกคนนะไปดูคำแรกเลยฮะทุกคนนะทำแบบว่าสวัสดีครับผมอาชิมินะเซิร์ฟไทยด้วยยินดีที่ได้รู้จักฮะทุกคนผมก็ยินดีเหมือนกันฮะทุกคนนะฝากตัวด้วย ยินดีที่ไม่ได้จักฮะทุกคน <laughs> เศร้าเลย <laughs> โอเคเนาะผมก็ทำความรู้จักเขานะฮะนะ ผมก็ได้ถามเขาไปว่านี่ฮะการประสีส้มมาหาจากไหนอ่ะผมได้แต่สีม่วงเต็มเลย มาหาเงี้ยตรงไหนอ่ะอือหือฝันร้ายโอเคฮะสนใจหามาได้แต่มีป้องกันหลับยาวเลยไม่ได้ฝัน อือหือ ซึ่งคือมันก็นะต้องไล่อันดับใหม่แล้วฮะทุกคนนะ แต่ว่านี่ฮะทุกคนคนชื่อว่าปั่นนะฮะนี่อันดับโอ้โหพลังเขาเหนือกว่าที่เหนือของเซิร์ฟผมเอียดูดิ อืม ตอนนี้ <laughs> ทำไมชื่อเขาแบบนั้นน่ะตอนนี้คือผมต้องแบบว่ารีบไต่พลังนะฮะทุกคนนะตอนนี้คือไม่ไหวตอนนี้คือต้องรีบไต่ให้ได้ฮะ โอเคเอ้ยเดี๋ยวมีรางวัลใหม่ด้วยเหรอเนี่ย อ๋อมีภารกิจด้วยฮะ ถือว่าดีอยู่นะใช้ได้ใช้ได้ไม่เร็วฮะปกติสู้ใครไม่ได้อยู่แล้วรวมเซิร์ฟมานี่หนักเลยเศร้าเลยฮะทุกคนนะ โอเคทุกคนก็ นะเซิร์ฟเราก็รวมกับเซิร์ฟอื่นก็เท่ากับความสนุกนะฮะทุกคนนะแล้วก็พูดคุยสังสรรค์อะไรก็กันนะฮะนะเอาเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ <laughs> นี่ฮะทุกคนนะเปลี่ยนเป็นผมอยู่ใต้ทีมราชาโจก่อนเรียบร้อยเปลี่ยนเรียบร้อยฮะทุกคนนะอย่าตีผมนะครับให้ผมได้เดินสะดวก <laughs> หล่อเลยเนี่ยคำเนี้ยหล่อเลย <laughs> โอเคทุกคนงั้นวันนี้ก็มีประมาณนี้ให้ทุกคนนะซึ่งผมจะแปะตรงนี้เลยนี่การรวมเซิร์ฟฮะทุกคนนะว่ามารวมกับเซิร์ฟอะไรบ้างฮะทุกคนก็ดูเอาได้นะฮะ งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะก็ลง วันนี้วันที่ยี่สิบเนาะก็ลงพรุ่งนี้ฮะวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะโอเคขอตัวขอตัวลาไปก่อนนะเราดูสุดเดือนมาเสาร์โอเคได้นั่นแหละที่ผมอยากรอฮะทุกคน <laughs> เฮ้ยจะชื่อเราชนีใจเกเรครับ <laughs> ไม่ใช่ผมไม่ใช่ใจเกเรนะ <laughs> โอเคโอเคถือว่าทำดีนะฮะนะ โอเคแล้วก็มารอดูสุดดวงกันนะฮะผมก็น่าจะอัดเลยฮะว่ามันน่าจะมีแชมป์หน้าใหม่เนาะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมัน มันก็เห็นแต่แชมป์เหมือนเดิมฮะทุกคนนะแต่ว่ามีคนที่เหนือกว่าเซิร์ฟอันดับที่หนึ่งของเรานะฮะนะโอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรออือหืออันดับผมน่าพวกนี้ผมน่าจะตกไปประมาณอันดับที่สองร้อยกว่าแน่นอนเลยฮะผมว่านะเนื่องจากมันมีคนมาเยอะไงนมเซิร์ฟเป็นโอ้โหเป็นขโยงเลยนะ ก็น่าจะตามประมาณนั้นแหละ <laughs> เนี่ยเห็นไหมจากร้อยเก้าสามเป็นร้อยเก้าห้าเนี่ยอือหือดูดิ ก็ตกไปหน่อยครับทุกคนนะแต่อันดับเป็นไงช่างมาฮะว่าเราไม่สามารถขึ้นมาที่หนึ่งได้อยู่ดีนะ แต่เป็นที่หนึ่งแล้วโกเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะไม่ใช่ที่หนึ่งดิที่สองนะทุกคนนะนะอ่ะอ๋อมาเรียนอันดับ โอเคได้เดี๋ยวผม ค่อยทำการขึ้นใหม่ก็ได้นะฮะโอเคเนาะนอกจากพระเด็กร่างสองมาผมจะทำการขึ้นที่หนึ่งนะฮะนะ